ดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกแล้วพลในรุ่นนอนน้อยนะครับ มาหาของแปลกถ่ายนะครับ ถ่ายคนฉีดยาหญ้านะครับ เดเบอร์เดเบอร์เนี่ย คนมาจากปาจีนนะครับ มาฉีดให้ครับ มาให้นะครับ คนมาจากปาจีนนะครับ แต่งตัวหล่อมากเลยครับ หล่อหล่อมากหล่อหล่อครับ คนมาใส่ปุ๋ยฉีดยาคนมาคนปาจีนนะครับ มานะครับ มานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้ามาคนปาจีนนะกัน มาเขามาพรุ่งนี้ไม่รู้ว่ากลับวันไหนยังไม่รู้เลย นะครับ ถ้ารู้แล้วช่างตี๋อะอธิบายให้ทาง YouTube เนาะ โอเค